สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่องDraKornMungนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับลูกๆของเรานะฮะนี่ฮะบินกันรอบห้องเลยครับ ตัวป่วนประจำบ้านนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวนี่ฮะจะมาอัปเดตเจ้าสกาเลตของเราช่วยนั่นไง ทำของร่วงไปแล้วนะทุกคนนะ อ้าวไปได้แล้วล่ะ ก็เจ้าสกาเลตเนี่ยนะเป็นสายพันธุ์คริมสันบิลลี่คอนัวนะครับทุกคนนะ มาเร็วสกาเลตลงมา หาพ่อมาเร็ว คือเป็นนกที่เลี้ยงตั้งแต่ เป็นลูกป้อนอายุประมาณ20วันนะครับก็คืออายุน้อยสุดเลยที่เอามาเลี้ยงนะครับก็คือขนยังแบบตัวแดงๆขนเพิ่งขึ้นนะทุกคนนะแต่ว่าไม่คุ้นที่สุดเลยในบรรดาเนี่ยฮะ5-6 ตัวเนี่ยฮะตัวอื่นเขายังแบบยังเกาะมือหรืออะไรเงี้ยนะยังมีมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเจ้าสกาเลตเนี่ยคือเป็นนกที่แบบห่วงตัวมากนะทุกคนนะ ส่วนตัวอื่นก็เจ้าโกเดก็จะเล่นเนาะเล่นอะไรไม่รู้เป็นนกที่มึนสุดๆเลย อันนี้จะเป็นบูไนท์อันนี้จะเป็นถุงเงิน ส่วนนู้นก็เป็นซันชายกับสกาเลตนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้าสกาเลตจะมาหาเราไหมนะ มาเร็ว มา มาเร็ว เฮ้ยไม่ได้กัดลูก แต่พอมีอาหารมาล่อนะทุกคนนะเขาใช้คำว่าล่อไหมอาหารมาหลอกล่อมันเนี่ยมันก็จะบินมาหาอย่างเงี้ยทุกคนนะเห็นไหมเห็นไหมแล้วบางตัวก็จะนิสัยเสียมากก็คือเนี่ย มาแย่ง มาทีละตัวดิมาทีละตัวมาใหม่มาใหม่มาสกาเลตมาเร็ว เรียกสกาเลตไม่ใช่เหรอฮะกูนายอ่ะไป นี่นะครับนี่ครับสกาเลตชมหน้าสกาเลตเห็นไหมฮะคริมสันบิลลี่คอนัวนะจะมีสีที่โดดเด่นมากแล้วจะไปไหนอีกแล้วลูกฮะ ก็คือจะมีสีแดงที่บริเวณอกแบบค่อนข้างแจ่มมากนะตอนนี้สกาเลตก็อายุประมาณ8 เดือนแล้วครับทุกคน8 เดือนย่าง9 เดือนนะสีเขาก็จะเริ่มผัดขนเนี่ยฮะ แบบ ตรงช่วงอกเนาะเขาเรียกช่วงอกช่วงท้องช่วงปีกเนี่ยก็จะแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนนะสีก็จะแบบสวยงามแต่ว่าตัวนี้ยังผัดขนไม่เต็มเพราะว่ามันยังมีแบบยังมีนิดนึงที่ติดสีเขียวอยู่นะครับ เห็นไหม ก็จะมีความสวยงามมากแต่ถ้าเกิดเขาอายุประมาณปีหนึ่งขึ้นไปหรือว่าปีครึ่ง2 ปีเนี่ยเขาก็จะพร้อมผสมพันธุ์สีมันก็จะสดกว่านี้นะครับทุกคนนะ สีก็จะสวย มากๆเลย ซึ่งใน EP ที่ อะไรนะแนะนำสมาชิก DraKornMung EP ที่ 05 นะครับเมื่อ 6 เดือนที่แล้วผมได้พูดถึงเจ้าสกาเลตไปแล้วเนาะว่ามีวิวัฒนาการอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เจ้าสัญชัยกัดตากล้องไว้แล้วครับ <laughs> เอาแล้วตอนนี้เริ่มมาลุมกันแล้วครับ เนี่ยฮะ ก็คือเคยพูดไปแล้วเนาะว่าเจ้า สกาเลตเนี่ย มันมีวิวัฒนาการตั้งแต่ แต่ละช่วงวัยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับจนมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือสีสันสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับ คือช่วงตอนนี้ก็คือหาซื้อก็ค่อนข้างยากนะคริมสันบิลลี่คอนัวเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครเอาไปค่อนข้างที่จะบินอิสระเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยครับสายพันธุ์เดียวกับเจ้าซันชายเนี่ยเยอะเพราะว่าฝึกง่ายเนาะแล้วก็แบบ มันเลี้ยงง่ายเนาะแล้วมันก็แต่ว่ามันนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือมันจะเสียงดังมากๆเลยแต่เจ้าสกาเลตคริมสันเนี่ยเสียงจะเบาหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราขังไว้ในกรงแล้วเรามากลับมาถึงห้องแล้วเราไม่ปล่อยเขาเนี่ยเขาก็จะโวยวายมากๆเลยนะ ใช่ไหม
Go away.
คือตอนเนี้ย คือเนี่ย เห็นไหมไม่ได้อยู่นิ่งกันเลยนะใครที่เลี้ยงเยอะๆเนี่ยจะบอกว่ามันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันผมขอเถียงเลยฮะว่ามันสามารถอยู่ด้วยกันได้หมดเลี้ยงรวมกันได้ไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะ คริมสันบิลลี่คอนัว green cheek conure อันนี้ก็จะเป็น sun conure เนาะแล้วก็อันนี้เป็น cockatiel แล้วบนหัวผมก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับก็จะมีอองฟองอีกตัวหนึ่งแต่อยู่ห้องนู้นแต่อองฟองเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้นเหมือนพวกนี้นะครับพวกนี้ก็จะเอาไปบินอิสระทั้งหมดนะครับยกเว้นเจ้าโกเดนะครับเพราะว่าไม่กล้าเอาไปปล่อยบินอิสระเพราะว่าเป็นนกที่มึนแล้วก็เอ๋อสุดๆเลยใช่ไหมโกเด <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้ถามถุงเงินนะจึงนั่นทำไมอะถามโกเดลูกเออใช่ใช่ใช่ถุงเงินตอบ <laughs> สัญชายไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบกับตากล้องมากๆเลยนะกัดหูตากล้องไปแล้วครับสัญชาย <laughs> นี่ฮะ กิจกรรมยามเย็นของพวกเราก็คือจะอยู่กับลูกๆเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวเนี่ย คริมสันบิลลี่คอนัวเนี่ยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะผสมพันธุ์อย่างไรก็เพราะไม่เคยเหมือนกันเนาะเพราะว่าหาข้อมูลจากเว็บไซต์เนี่ยก็ค่อนข้างหาได้ยากมากนะครับเพราะว่า คนเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ คริมสันบิลลี่คอนัวหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนกเลิฟเบิร์ด cockatiel sun conure green cheek อะไรเงี้ยที่คนรู้จักกันบางคนก็จะบอกว่า คริมสันบิลลี่คอนัวเนี่ยเป็นตระกูลเดียวกับ green cheek conure ไหมนะครับมันเป็นตระกูล conure เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นในตระกูล green cheek นะครับมันก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งก็คือ คริมสันบิลลี่คอนัวก็จะมีสีเดียวนี่แหละก็คือสีตรงอกจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่ามันก็จะเนี่ยสามตัวเนี้ยก็จะเป็นตระกูลคอนัวเหมือนกันซึ่งตระกูลคอนัวเนี่ยนะจะมีอีกโห20-30 ตระกูลเลยมั้งครับแต่ว่าที่หลักๆที่เลี้ยงที่นิยมเลี้ยงกันน่ะหลักๆก็จะมี3ชนิดนี้แหละมันก็จะมีจันเดย่าเนาะแล้วก็นันเดอะไรพวกนี้ครับ ก็สวยงามมากๆเลยนะครับจันเดย่าเนี่ยก็จะเหมือนกับ sun conure นะครับแต่ตรงปีกจะเป็นสีเขียวแต่เมื่อ sun conure โตเต็มวัยมันจะผลัดออกสีเหลืองค่อนข้างเยอะกว่านะครับแต่สกาเลตเนี่ยนะก็จะเป็น คริมสันบิลลี่คอนัวที่แบบสีสันโดดเด่นมากแล้วมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ คริมสันบิลลี่คอนัวเลยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจะเลี้ยงมันจะไม่ค่อยเชื่องอ่ะมันดื้อมากและไม่ค่อยให้จับด้วยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมพอจะถูกตัวมันก็บินหนีไปเลยทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่านิสัยของตัวอื่นมันจะเหมือนกันไหมเพราะว่านิสัยของนกแต่ละตัวมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะใช่ว่าจะเหมือนกันหมดทุกตัวนะสายพันธุ์เดียวกันอย่างเจ้าบูไนท์กับเจ้าถุงเงินเนี่ยเป็น green cheek เหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละสีก็นิสัยก็จะแตกต่างกันแล้วแต่เพศอีกเพศผู้ก็จะนิสัยที่แบบโอ้โหดื้อๆหน่อยร้ายๆนิดนึงตัวเมียก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเจ้าซันชายเนี่ยก็ไม่ว่าจะยังไงก็เสียงดังอย่างเดียวโวยวายนะครับเป็นนกที่ขี้โวยวายมากแล้วกัดมือทำไมแล้วลูกกัดทำไมลูก แน่แน่แน่ แต่พวกนี้นะก็สามารถบินอิสระได้หมดนะครับฝึกบินอิสระได้นะครับเจ้าชาวเวิร์ดไปเกาะเล่นกล้องทำไมล่ะครับโอ้โหเข้าตัวไหนครับกัดหู บูไนท์ กัดทำไมเนี่ย และนิสัยเสียของ green cheek เนี่ยก็คือชอบกัดหูมากๆเลยเนี่ย พวกนี้ถ้าเกิดแบบทำอะไรให้ไม่พอใจนะเขาก็จะชอบกัดมากๆเลยครับทุกคน เห็นไหมน่ารักไหมครับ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 วันนี้ก็จะมาเนี่ยอัปเดตเจ้าสกาเลตนะครับเพราะว่าตัวอื่นได้อัปเดตไปมั่งแล้วก็คือเจ้าบุญไนก็อัปเดตไปแล้วตอนที่เป็นคลิปเกี่ยวกับแนะนำ green cheek เนาะส่วนเจ้า sun conure เนี่ยไอ้เจ้า sunshine เนี่ยก็แนะนำไปแล้วในคลิปการผสมพันธุ์ sun conure นะครับก็เหลือเจ้าสกาเลตที่เรายังไม่ได้อัปเดตนะครับก็สำหรับคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาอัปเดตอะไรให้ทุกคนได้รับชมก็อย่าลืมนะครับมาติดตามนะครับ YouTube นะครับช่อง DraKornMung นะครับเจ้าชาวเวิร์ดมาปิดรายการก่อนเร็ว YouTube ช่อง DraKornMung นะครับ DraKornMung นะครับสำหรับวันนี้ลาไปกับตูดชาวเวิร์ดชาวเวิร์ดไปเกาะทำไมจังอะ เกาะหน้าไปแล้ว วันนี้ลาไปก่อนกับความวุ่นวายของลูกๆของเรานะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวเนี่ยไปเก็บพวกลูกๆก่อนไม่งั้นวุ่นวายข้าวของก็จะกระจายเต็มห้องมากตอนนี้กินอาหารเต็มเลอะเต็มไปหมดเลยแล้วใครจะกวาดล่ะทีเนี้ย วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ตัวไหนกัด มาหันมาถ่ายรูป
สวัสดีครับ เป็นไง กาเลตเป็นไง อยู่ไหน คุณเฮ ฝันดีเด้อ ฝันดีนะครับ นอนได้ละฝันดีครับ